สวัสดีค่ะ มีส่วนผสมแค่ 3 อย่าง น้านารีจะทำขนมทานเล่น ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาล อร่อย ทำง่าย ดีต่อสุขภาพ ไปดูวิธีทำค่ะ นำกล้วยน้ำว้าสุกมาปอกเปลือก แล้วดึงเส้นออกให้หมด ใส่ลงไปในชามผสม น้านารีจะใช้กล้วยทั้งหมด 5 ลูกค่ะ ต่อไปใช้ช้อนส้อมบดกล้วยให้ละเอียด หรือใส่ถุงมือขยำก็ได้ค่ะ ถ้าชอบหวานมากก็ให้เลือกกล้วยที่สุกงอม กล้วยที่สุกงอมจะบดง่ายด้วย เลือกได้ตามชอบค่ะ บดกล้วยละเอียดแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาบดด้วย ใช้ถุงแกงใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มีในครัวนี่แหละค่ะ ทุบให้แตก ไม่ต้องให้ละเอียดมาก เวลาเคี้ยวไปโดนเม็ดมะม่วงหิมพานต์จะได้สัมผัสความหอม มัน เคี้ยวเพลินค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเทใส่ลงไปในกล้วยบด ใส่เมล็ดทานตะวันอบลงไปค่ะ จะเลือกใช้ถั่วอบหรือว่าเมล็ดธัญพืชอื่นๆได้ตามชอบนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากับเนื้อกล้วยบดค่ะ คลุกให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้นำไปจี่ในกระทะ ถ้าไม่มีกระทะหลุมก็ให้ใช้กระทะเทฟลอนธรรมดาค่ะ สุกแล้วค่อยมาตัดเป็นชิ้นๆ ถ้ามีกระทะหลุมก็จะง่ายหน่อย ไม่ต้องใส่ให้เต็มจะได้สุกเร็ว ใช้ไฟอ่อนค่ะ ใส่ไปสักพักขอบกระทะเริ่มกรอบก็ให้กลับด้าน โอ้ ด้านนี้ต้องเบาไฟลงอีกค่ะ แล้วก็ใช้พายหมุนไปมาขนมจะได้ไม่แช่กับก้นกระทะนานเกิน พอนานเกินสีก็จะเข้มแบบนี้ สุกแล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ กระทะต่อไปก็ทำเหมือนเดิม ลองทำดูนะคะ จะได้ขนมทานเล่นที่อร่อย วิธีทำก็ง่าย แถมดีต่อสุขภาพ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ